สวัสดีนะครับผม วันนี้ร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson ทุกรุ่นนะครับผม วันนี้มาพบกับสุดหล่อคันนี้นะครับหนุ่มหล่อสไตล์ bobber อเมริกานะครับ คันนี้เป็น Harley Davidson Sportster Forty-Eight นะครับ คันนี้เป็นตัวรถปี สองพันสิบหก นะครับ ออกศูนย์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้รถมือเดียวออกศูนย์ภูเก็ตนะครับ สวยกริบเลยนะครับ ถัง Hard Candy เบิกศูนย์มาตั้งแต่ตอนออกรถเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ คันนี้สวยงามแน่นอนนะครับผมนี่เลยนะครับ แต่งหล่อๆแนว custom มานะครับผมมือเบรกมือคลัตช์แต่งทรง Lorenzen นะครับ ไฟหน้าแต่ง แอล อี ดี นะครับผมมาพร้อมกับคิ้วดำนะครับ wrap โช้คหน้ามาหล่อๆลูกยางหุ้มโช้คนะครับ ยางหน้ายางหลังดอกเต็มๆนะครับผมคันนี้คันนี้ทำนี่ใต้ถังโล่งมานะครับ ยกถังเก็บสายไฟย้ายคอยนะครับ สายหัวเทียนแต่ง Screaming นะครับ ฝาวาล์ว powder coat เลยสวยๆใสๆนะครับ สีนี้หายากนะครับ สวยๆเลยกรองอากาศแต่ง Lorenzen นะครับ ท่อเป็น Vance and Hines Short Shot นะครับผม นี่เลยนะครับ สภาพสวยกริบแน่นอนนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ นี่เลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นี่ยางหลังก็เต็มเลยนะครับ เบาะหลังเรามีเบาะชุบแถมให้นะครับ ผมเอาไว้ซ้อนได้สบายนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟดีแน่นอนนะครับ ใช้งานได้ปกติเรารับประกันนะครับ ทุกคันเลยนะครับซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ ทางร้านเรารับประกันระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับสามเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้นะครับ เจ้า สี่สิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้รถมือเดียวออกศูนย์เราเปิดที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีบริการขนส่งทั่วประเทศไทยนะครับ รับประกันหลังการขายทุกคันนะครับ ดูแลลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ ได้สนใจคันนี้นะครับ สภาพสวยๆ แต่งชิโกแบบนี้ มาไวไปไวแน่นอนนะครับผมด่วนๆเลยคันนี้นะครับ เด็ดแน่นอนนะครับ ร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับ พิกัดอยู่ข้างบิ๊กซีลพบุรีนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาดูได้ครับ เรามีรถให้เลือกมากมายนะครับ สนใจด่วนๆเลยนะครับ คันนี้โทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้ในเพจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ